สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของแจ๊คบ้านไร่ไชยคำนะครับผมกับวันนี้เราอยู่ที่สวนฝรั่งนะ <laughs> เรียกหอฝรั่งเสร็จแล้วก็ แต่ว่าวันนี้ไม่นำเสนอเรื่องของฝรั่งเนาะคลิปที่ผ่านมาก็คือ เล่าเรื่องราวของฝรั่งกิมจูเนาะก็วันนี้ สิ่งที่อยู่ใกล้ฝรั่งกิมจูก็คือปลูกระหว่างต้นระหว่างแถวนะฮะก็จะเป็นพริกนะครับพริกก็คือเป็นพืชสวนที่เราต้องปลูกนะครับผมก็ ที่อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชม หน้าจอท่านผู้ชมตัวนี้คือ พริกสายพันธุ์หนึ่งที่เราปลูกไว้เสร็จแล้วก็เราก็คือคัดสายพันธุ์ว่าพริกสายพันธุ์ไหนที่ปลูกแล้วให้ผลผลิตดีและก็ดกนะฮะแล้วก็ไม่มีโรคกุ้งแห้งหรือไม่ก็ แมลงวันทองไม่เกาะนะครับไม่แมลงวันทองไม่เกาะเราก็คือ ก็เลยคัดเลือก สายพันธุ์นี้นะครับ ก็คือมาปลูกนะครับ ก็เห็นว่าดกดีนะครับดกดีคือแบบติดลูกดกแบบนี้ทั้งปีเลยนะครับ ก็คือไอ้ขอโทษทียังไม่ถึงปีนะครับ เพราะว่าปลูกได้ไม่กี่เดือนนะครับผมก็เก็บผลผลิตเรื่อยๆหมายถึงว่าคือลูก ถ้าเขามีลูกแก่เสร็จแล้วก็เราก็เก็บออกนะครับ พอลูกสุกแล้วก็เก็บออกไป ไปกินในบ้านในเรือนเรานะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ สายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์อะไรเนาะ ใบลักษณะแบบนี้สายพันธุ์นี้ก็คือแบบพริกสร้อยไก่เขาเรียกพริกสร้อยไก่นะฮะพริกสร้อยไก่ ก็สั่งซื้อทางออนไลน์มา <laughs> เสร็จแล้วก็ ลองเพาะปลูกดู ปกติแล้วก็คือปลูก ที่สวนนี่คือปลูก แรกๆคือปลูก Super Hot F1 นะครับเม็ดใหญ่ๆนะครับผม พริกแดงเม็ดใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูต้นอื่นเนาะ วันนี้คุยเรื่องพริกนะครับคุยเรื่องพริกอยู่ที่ปลูกอยู่ในระหว่างต้นของ ฝรั่งเนาะ นี่ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะฮะอันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนพริกขี้หนูเขาเรียกว่าพริกขี้หนูหอมอะไรประมาณนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่คุณผู้ชมท่านใดที่ทราบสายพันธุ์ก็คือ รบกวนช่วยตอบช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าลักษณะเป็นยังไงครับ อันนี้ยังไม่ได้คุมฟางเนาะยังไม่ได้คุมฟางยังไม่ได้คุมหญ้าแห้งเนาะ หญ้าแห้งต้องคุมนะครับเพราะนั้นเดี๋ยว วันนี้ก็จะมารดน้ำนะครับพอดี เผอิญว่าเห็นพริกมีออกดอกแล้วมีดอกแล้ว ถ้าเราไม่รดน้ำก็คือเขาจะ ร่วงหลุดไปนะเพราะฉะนั้นต้องให้น้ำครับวันนี้ให้น้ำทางสายยางนะครับผมครับ ก็ใส่ยางสักนิดนึงแล้วก็รดราดใบได้เลยเพราะว่าเป็นช่วง เย็นช่วงเย็นเย็นใกล้ค่ำแล้ว อุ๋ยอะไรอะปลา <laughs> ตกใจหมดเลย <laughs> ปลาอยู่ในร่องสวน ดิ้นตัวใหญ่เลยเฮีย <laughs> ตกใจเลย ไปไม่เป็นเลยนะ <laughs> ขอไปท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็คือต้นนี้ก็เก็บไปหมดแล้วนะต้นนี้เก็บไปหมดแล้วเดี๋ยวก็ต้องเริ่มให้ปุ๋ยแล้วก็คุมหญ้าแห้งเนี่ยหญ้าแห้งที่เราตัดไว้ที่เรา ไดหญ้าแห้งๆครับแล้วเสร็จแล้วก็เราก็คุมโคนต้นแล้วก็ให้น้ำนะครับผมครับ เดี๋ยวตอนนี้คือใบเริ่มเขียวขึ้นแล้วก็เริ่มมีตาดอกเริ่มมีตาดอกเริ่มมีลูกเล็กๆเห็นไหมครับ เริ่มมีลูกเล็กๆเกิดขึ้นเต็มเลยนะฮะก็เดิมทีพุ่มนี้ก็สวยนะพุ่มนี้ก็คือแบบปักไม้เสร็จแล้วก็ รัดเชือกนะครับ เข้าลวดเสร็จแล้วก็คือแบบทำพุ่มสวยเนาะอันนี้ก็ดกเหมือนกันคราวที่แล้วคือเก็บหมดแล้วนะฮะอันนี้คือรุ่นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพริกสร้อยไก่นะครับเขาเรียกพริกสร้อยไก่เนาะ ปลูกระหว่างต้นของฝรั่งกิมจูนะครับผมครับอยู่ข้างๆกับ ร่องสวนนะครับในร่องสวนครับอันนี้ก็เก็บเกือบจะหมดแล้วเนี่ย แล้วก็รุ่นใหม่ก็ทยอยออกมาแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคือต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยให้ดูแลเขาเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ต้นถัดไปก็เป็นพริกสร้อยไก่เช่นเดียวกันนะก็จะมีลูกลักษณะแบบนี้ ที่ชอบปลูกเนื่องจากว่าคือเขาแดงได้เขาสุกได้เขาแดงได้เนื่องจากว่าคือแบบไม่มีโรคแมลงรบกวนเราคือแบบ เขาเรียกว่าอะไร บางสายพันธุ์คือแบบเราปลูกไปแล้วเสร็จสักพักนึงสักระยะนึงคือแบบมันเน่ามันเน่าเพราะว่าแมลงวันทองเข้าไปเจาะทำลาย พริกนะครับผม ทำให้แบบเน่าเป็นโรคกุ้งแห้งก็มีอะไรประมาณนี้ครับคือแห้งไปเลยคือใช้ไม่ได้เลยคือ ก็เลยว่าต้องปลูกสายพันธุ์นี้แล้วแหละคือติดสวนเลย รับประกันนะครับท่านผู้ชม เผ็ดทุกลูกเลยนะครับเผ็ดมากๆเลยนะครับลองชิมดูแล้วคือแบบโอ้โหใครชอบเผ็ดนี่คือแบบ สายพันธุ์นี้เลยจี๊ดจ๊าดเลยนะครับอ่าฮะ ที่ถัดไปคือตรงนี้คือเป็นเห็นแต่ต่อ ยอดยังไม่เดินมา <laughs> ยอดยังไม่โผล่มาอันนี้คือรุ่นใหม่ที่ปลูกไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่อยากให้ที่เสียว่างเปล่านะครับก็ถ้าหากว่ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนต้นใหม่เนาะแต่ว่าคือคงเดิมคือต้องปลูกตัวนี้ต้องปลูกพริกอยู่ดีฮะครับ ก็ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็เป็นอีกเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่เพาะกล้ามาเสร็จแล้วก็คือแบบ เขาบอกว่าเป็นพริกใหญ่พริกเม็ดใหญ่นะฮะพริกเม็ดใหญ่แต่ว่าคือแบบ อันนี้คือเพิ่งจะให้เห็นดอกเสร็จแล้วก็เห็นลูกเล็กๆออกมานะฮะ อันนี้คือขาดน้ำยังแห้งอยู่เดี๋ยวแต่วันนี้จะให้น้ำนะครับผม ก็รอดูว่าเม็ดใหญ่ประมาณไหนเนาะอันนี้คือ พริกเม็ดใหญ่ที่เขาบอกว่าพริกเม็ดใหญ่คือพริกโบราณน่ะ สูงขึ้นไปประมาณเกือบเมตร2 เมตรไม่แน่ใจว่าจะจริงอย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับเพราะว่าสั่งซื้อมาทางออนไลน์นะครับผมกับต้นนี้ครับ ดูต้นถัดไปคือพริกใหญ่พริกโบราณอย่างที่เขาบอกฮะ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์คือเพาะกล้ามาแล้วเสร็จแล้วก็คือลงมาปลูกไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่า เขาก็คือจะได้เราก็จะเห็น พริกเม็ดใหญ่ที่เขาบอกคือแบบเม็ดใหญ่จริงๆเลยนะฮะแต่ว่าคือแบบ ยังไม่เยอะเพราะว่ากิ่งเขา ต้นถือว่ายังไม่งามเพราะว่าเพิ่งจะให้ปุ๋ยไปนะฮะ เพิ่งจะให้ปุ๋ยหมักไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเร่งขาดด้วยความชุ่มชื้นอยู่ความชุ่มชื้นยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องเร่งให้น้ำเรื่อยๆนะครับผมครับ เดี๋ยวมาดูต้นถัดไประหว่างต้นต้นนี้ก็ ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ว่าคือแบบ โอ้โหแบบลูกเต็มเลย <laughs> นะครับ ลูกเต็มเลยนะ ดูดิครับ ดูนะครับ ลูกเต็มเลยคือแบบต้นไม่โตนะคือต้นประมาณนี้ครับเนี่ยลำต้นประมาณนี้ แต่ว่ายังไม่โตเต็มที่ก็ประมาณนี้คือแบบมีลูกให้เห็นแบบจะได้รู้ว่า พริกแต่ละต้นนี้คือสายพันธุ์อะไรอะไรประมาณนี้ครับเนาะก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยเนาะคนปลูกก็คือแบบปลูกไปด้วยก็เรียนรู้ไปด้วยว่าพริกสายพันธุ์ไหนที่มันดกแล้วก็ ตอนที่มันแก่ไอ้นี่อีกต้นนึงนะครับ จะดูว่าตอนที่เขายัง อ่อนเป็นยังไงแล้วก็ตอนแก่แล้วจะมีแมลงวันทอง เข้าไปเจาะทำลายเหมือนกับที่เราเคยปลูกไหมอะไรเงี้ยฮะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าออกยอดมานะออกยอดมาก็มีติดลูกเล็กๆออกมา เกือบจะทุกกิ่งเลยนะครับผมทุกกิ่งเลยเนาะก็เดี๋ยวจะอันนี้ยังขาดสารอาหารอยู่เดี๋ยวต้องให้ปุ๋ยคอกนะครับให้ปุ๋ยคอกเพิ่มเติมเนาะ โอเคเดี๋ยวให้ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วก็เขาจะเขียวงามอึ๋มกว่านี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูพริกอย่างเดียวเนาะพริกอย่างเดียวอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งมีถุงด้วย มีอีกรุ่นหนึ่งที่ปลูกเป็นรุ่นหลังเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะฮะก็คือแบบ อันนี้ก็น่าจะเป็นพริกสายพันธุ์เดียวกันนี่ครับสายพันธุ์คือแบบสายพันธุ์นี้เลย สายพันธุ์นี้เลยสายพันธุ์ไหน <laughs> สายพันธุ์ที่บอกว่าพริกเม็ดใหญ่ๆนะครับก็คือนี่เลยครับ ก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าคืออันนี้เราเจอลูกแรกแต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะ มันดูลักษณะแบบสั้นๆไปหน่อยแต่ว่าคือรอดูว่า ที่เขาถอด ที่เขาออกลูกมาใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยคือที่เห็นท่านผู้ชมเห็นเนี่ยคือด้านหน้าเนี่ย ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะจะเม็ดใหญ่แบบนี้ไหมก็ เม็ดถัดไปลงไปก็คือแบบก็คือเม็ดใหญ่นะครับ เริ่มเทิมเลย <laughs> น้ำหนักน่าจะดีเนาะถ้าขายเนี่ยคือโอ้โหคงได้หลายตังค์คงจะโอเคอยู่ครับแต่ว่าคือ บางลูกก็คงยังไม่สมบูรณ์คือเบียดๆงอๆน่าจะเป็นการ ยังไม่ได้สารอาหารยังไม่เพียงพอเนาะคือประมาณนี้แหละครับ ก็ค่อยๆค่อยๆดูไปนะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ก็ปลูกระหว่าง ฝรั่งกิมจูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ปลูกระหว่างต้นของฝรั่งกิมจูเนาะ ต้นนี้ก็สูงกว่าเพื่อนเลยต้นนี้ก็สูงกว่าเพื่อนคือได้ความสูงแต่ว่าคือแบบเขาก็มีดอกให้เราเห็นเล็กๆนะครับเขาก็มีดอกให้เราเห็น ออกมาทุกกิ่งเลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ ทุกกิ่งเลยนะครับ เนี่ยก็เราให้ปุ๋ยให้น้ำไปเนาะให้ปุ๋ยหมักให้น้ำไปก็ เห็นมีลูกออกมาเกือบจะทุกกิ่งอะครับ เนี่ยดูลักษณะคือแบบ ปลูกไปก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะโตมาแล้วเป็นยังไงแก่แล้วเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ พริกพอสุกแล้ว มันจะเน่าเสียไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมีต้นที่ ปลูกใหม่คือรุ่นใหม่ก็มีนะฮะก็เป็นบางต้นก็พุ่มสวย บางต้นก็พุ่มสวยโอเคใช้ได้อยู่นะครับ ก็บางต้นก็ฮะมีใบเขียวอึ๋มขึ้นแล้วก็มีดอกเสร็จแล้วก็มีลูกเล็กๆที่เราเห็นนะตรงที่แบบ ตรงที่ตาดอกนะครับผมครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งก็น่าจะเป็น ต้นนี้น่าจะเป็นพริกของอะไรนะ ที่จะดูไปเป็นทุกคือแบบพริก เหลืองๆอ่ะพริกสร้อยไก่เนาะพริกสร้อยไก่ดูลักษณะใบคือใบเล็กนะฮะ แต่นี่คือน่าจะเป็นใบใหญ่ใบใหญ่ก็น่าจะเป็นพริกโบราณสูงๆนะครับผมที่เขาบอกไม่ได้ใหญ่นะเพชรๆนะฮะครับ ก็นี่ก็ จะได้เรียนรู้ว่าพริกแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ฮะ เนาะก็หนึ่งในพืชสวนที่เราต้องปลูก และก็ต้องมีนะครับผมครับ วันนี้ก็ให้ดูพริกกันให้ดูพริก นะฮะ ตอนนี้ก็มีวัชพืชข้างล่าง แหลมๆมารบกวนเนาะก็แต่ว่าคือมี ลูกให้เราเห็นอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ เนาะ โอ้ออกทุก ไม่ <laughs> ได้เดินมาบ่อยก็คือแบบออกทุกข้อตา นะออกทุกตาเก่งนี่คือแบบตาดอกเลยนะครับผมครับ ก็ถือว่าดอกสวยนะถือว่าลูกสวยครับลูกก็สวยอยู่เนาะ ลูกก็โอเคอยู่ครับสวยมากเนาะ อันนี้เป็นพริกเขาเรียกว่าพริกโบราณเดี๋ยวดูว่าเขาบอกว่าถ้าพริกโบราณจริงคือแบบ เขาจะมีอายุประมาณ3 ปี 4 ปีเขาบอกว่าปลูกคนเดียวคืออยู่ได้ประมาณ 3-4 ปีถ้าเราดูแลดีๆเนาะประมาณนี้ครับ โอเคขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ให้กำลังใจกับคนที่ทำคลิปด้วยนะครับผมแจ๊คบ้านไร่ไชยคําเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับผมครับสวัสดีครับ